การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย หน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสาร สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในเรื่องประเภทของการสื่อสาร พอจะมีเด็กๆคนไหนทราบไหมคะว่า ประเภทของการสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูภาพแรกเลยนะคะ คือคอมพิวเตอร์ ต่อมานะคะโน้ตบุ๊ก ทีวี โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์บ้าน และสุดท้ายนะคะก็คือจดหมายนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ว่าจะมีนอกเหนือจากนี้หรือว่าอื่นๆอีกนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะในวันนี้เด็กๆ เรียนรู้เรื่องอะไรไปกันเอ่ย ไหนเด็กคนไหนตอบได้บ้างคะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องประเภทของการสื่อสาร เด็กๆ ก็ได้รู้ถึง ประเภท เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ